พี่พาพี่พา อืม นี่ค่ะน้องเซล่าเดิน
ทะเลกันดีกว่า
เดินค่ะเดินค่ะเซล่า
น้องเซล่าคนสวยของพี่เก่งจังเลยลูก อ๋อ
เดินมาสาวงาม <laughs> สาวงามเมืองภูเก็ต
รู้ตัวแล้วรู้ตัวแล้ว เย็นไหมคะเย็นสบาย เดี๋ยวขอสักพักก่อนนะคะอ้าวเดี๋ยว
<laughs> สถานนั่งโซฟาก่อนค่ะเซล่า
มานั่งกับแบบนี้นะ นี่ค่ะ นั่งกับแบบนี้ไหม เซล่าเพิ่งเจอเหรอ ขออนุญาตเสิร์ฟ welcome drink นะคะ ตัวนี้ชื่อว่า Play It Cool นะคะทำมาจากน้ำแตงกวามะนาวมิ้นท์ค่ะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำตาลแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ค่ะ ด้านหน้าเป็น complimentary ค่ะ ข้างในจะเป็นผ้าปิดจมูกแล้วก็เจลล้างมือแอลกอฮอล์ค่ะได้ค่ะ
ที่นี่เป็นโรงแรม PULLMAN PHUKET ARCADIA NAITHON BEACH นะคะบรรยากาศร่มรื่นมาก
ข้างในก็ จะนี่เลยเรียกว่า Super World ค่ะ ข้างในก็สามารถนำคูปองตัวนี้ค่ะมาบวกกันแล้วก็ ไปแลกได้ว่าต้องการเป็นอะไรค่ะก็จะมีนี่เลย 10 พาว 50 พาวเป็นไอศครีมไหม 1 พาวค่ะ ค่ะแต่ว่าคุณแม่ต้องไปด้วยนะคะ
ค่ะก่อนขอบคุณค่ะก่อนค่ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวแม่มาลูก
เดี๋ยวแลกได้ที่โบยมัวด้านล่างนะคะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นได้เลย
น้องเล่น คิดขับด้วย
ชอบไหมคะชอบไหมสีชมพูชอบไหม
เอาไหมคะ เอาไหมคะ
ค่ะ
อ่า
เราไปดูทะเลกันนะคะ ที่นั่งเล่นนะคะ กลางน้ำเลยไกลออกไปนู่นเป็นทะเลนะคะเนี่ย ทะเลภูเก็ต
ค่ะทั้งสองท่านเลยนะคะ flight number ท่านนี้นะคะ
อาเซล่าเดี๋ยวแป๊บนึง complimentary นะคะ ก็น่าจะเป็นขนมให้น้องเซล่าแบบ ออกอันนี้ก็จะเป็นเจลล้างมือนะคะ ก็มีแมสให้เราด้วยนะคะ ก็ดีเนาะสำหรับใครที่แบบว่าแมสอาจจะ
ลืมเอามา
ลืมเอามาหรือว่าหายนะคะ ที่นี่เขามีให้แล้วก็มีน้ำอันนี้เด็กกินไม่ได้นะคะเปรี้ยวหน่อยเปิดไงเปิดยังไงอะคะ เนี่ย
ทีนี้จะเป็นเงินทอนนะคะทั้งหมด
ค่ะ
92 บาทถูกต้องนะคะ
เอา
เดี๋ยวเอาออก เดี๋ยวลองดมลอง
มากินก่อนไหม
ค่ะ
เปรี้ยวไหม จะได้ตื่นไง
ใช่ค่ะตัวนี้
<laughs>
คอนเซ็ปต์มันก็คือrefreshing
อืม
แล้วเดี๋ยวขออนุญาตตรวจวัดอุณหภูมิหน่อยนะคะ
เซล่าพี่ก็ตรวจ
ขออนุญาตนะคะเซรั่ม
อืม ก็จะมีมาตรการป้องกัน โควิดมีการตรวจอุณหภูมินะคะ <laughs>
ใช่ค่ะแล้วลูกค้ามาจากจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังเราก็ต้องมีการรายงาน
ค่ะ ดีแล้วค่ะอย่างนี้กาดไม่ตก <laughs>
duty <laughs> ต้องการไม่ตก
ที่อื่นตกไปแล้ว
ใช่
ใช่ แล้วก็ เลขห้องพักของคุณผู้หญิงนะคะค่ะตึก 20 ค่ะ อยู่ข้างๆกับน้ำตกเลย แล้วก็เราจะมีสองสระว่ายน้ำนะคะสระว่ายน้ำใหญ่แล้วก็สระว่ายน้ำเล็กนะคะเป็น Infinity Swimming Pool แล้วก็ float pool อยู่ด้านบนนะคะค่ะเปิดตั้งแต่9โมงเช้าถึง6โมงเย็นนะคะ คุณผู้หญิงสามารถโทรเรียกรถเบอร์0ได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะคุณผู้หญิงเดี๋ยวมาติดต่อ
เราจะเดินทางไปยังห้องพักนะคะ
โรงแรมเทพหันตานะคะคุณกรณ์อินโดโนวา
มานั่งหน้าไหม เขาไม่มองค่ะอ่ะพี่มองได้ไหมค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs>
พี่เขามองไหมคะมองไหมคะ อาจจะได้ดูวิวกับมันนะ
ออกเดินทางที่ไปยังห้องพักกันเลยนะคะ
อาจจะได้ อ่ะนั่งค่ะ ค่ะ ตรงนี้
ห้องของคุณลูกค้าจะอยู่ไกลจากล็อบบี้หน่อยนะครับ
อ๋อค่ะ
แต่สามารถเรียกรถได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ช่วงนี้คนเข้าพักเยอะไหมคะเนี่ย
ค่อนข้างจะเยอะหน่อยครับ
คนเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับ
มีสระห่างจากที่นี่เยอะไหมคะสระ
ก็จะอยู่ใกล้ๆกับล็อบบี้ครับ
อ๋อไปล็อบบี้ก็โทรสั่งโทรเรียกได้
โทรเรียกได้ครับ
ค่ะ ค่ะ
เชิญเลยครับ
อ้างจังเลย
ของค่ะ
ห้องสวย เซล่าลงเล่นน้ำใช่ไหมนี่ไง
มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมกดหมายเลข0ได้ตลอด24เลยนะครับขอให้มีความสุขนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วเราก็มาทริปภูเก็ตกันแล้วนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามช่องของ
เซล่า
Amazing กันได้อีกนะคะ
Amazing
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์ แชร์
Subscribe ให้ด้วยนะคะ
และที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
Goodbye.
Mini heart ไอ บ๊ายบายค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ